สวัสดีจ้ะสวัสดี สวัสดีพี่ป้านาอาทุกคนเนาะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาพี่ป้านาอาอุ้ยเจ้าก็ขยับกันเนาะ ทำไงดีอะมันไม่เห็นไอ้นี้ เอาอันนี้ลองก่อน แป๊บนึงนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวลองก่อน อึ๊บนี่มันได้สูงๆเดี๋ยวไม่เห็นต้นไม้ไงป้าอ้อยจะพามาดูต้นไม้เห็นอย่าง เห็นโคนไหมเห็นเหรอเนาะ นี่วันนี้จะป้าอ้อยจะพามาลื้อวิธีการแยกหน่อเพราะธรรมดาเคยผ้าเคยอะไรต่ออะไรเนาะ วันนี้แยกหน่ออันนี้อยู่ในล้มนะไม่ได้โดนฝนหรอก อยู่ข้างล่างอยู่นอก อะไรอะไม่มีอะไรรองอะนั่นแหละ ไม่ได้แช่น้ำนี่ป้าอ้อยจะให้ดูอันนี้คือสีหลางหุ้มทองป้าอ้อยดู หน้าเทพๆเลยนะหน้าเทพไม่เทพก็สีเรื่อง แดงมีเรื่องข้าวเดี๋ยวนะนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่ ออกใบไม้สีเรื่องศิลาหุ้มทองเนี่ยแล้วก็มันก็อยู่อย่างนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแยกหน่อป้าอ้อยไม่ล้างรากมาจ้ะแต่จะเอามาให้ดู ให้พี่ป้านาอาดูเนี่ย ว่ามันอยู่แบบไหนเราก็ไม่รู้นี่มันอยู่ในดินนะ เพราะเราเอฟมาเราก็ไม่รู้เขาแตกกอมายังไงนี่ ถ้าบางคนบอกว่ารากขาดไหมลองมาแล้วใช่รากขาดแต่ถ้าเกิดป้าอ้อยแช่น้ำจะบอกว่า มันโทรมกว่าเอาน้ำไปฉีดรากมันอะถ้าลือเอาแบบเนี้ยง่ายกว่าจ้ะแล้วก็ไปปลูกอะเนี่ยให้บาดินแห้งๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไปปลูกเลยรากที่ปลูกมันก็เหมือนแบบว่า เมื่อมันได้ไปเดินไม้ให้มันมีดินเกาะรากมันไปมั่งเนี่ยเพื่อนๆพอเวลาเพื่อนๆจะแยกเพื่อนๆก็แยกแบบนี้เองแค่แยกออกมาแบบนี้ นี่ฟ้าบนี่ได้ละหนึ่งต้นแบบนี้นะจ๊ะเห็นปะหนึ่งต้น นี่ป้าอ้อยแยกแบบนี้แหละแยกแบบโบราณบ้านๆเหล่านี้แหละไม่ต้อง ไม่เอาหนามฉีดหรอกนี่ซ่องต้นเพื่อนๆมันเป็นแม่เดียวกันนะนี่หักกันมานะจ๊ะอันนี้ อันนี้นี่สามต้นนี่ได้แหละ ต้นใหญ่ก็ใส่กระถางใหญ่ต้นเล็กก็ใส่กระถางเล็กนี่ อันนี้มันก็เป็นเม็ดเดียว โอ้อันนี้แยกจากแม่เดี๋ยวก่อน ต้องมีการหักแหละ วับนี่หนึ่งต้น สองต้นนี่ว้ายนอนชิเมจะได้ กินใบเรื่องจะได้นี่บี้เลยเดือดนี่อย่างกับอุ้ยคู่นี้เนี่ยนี่เห็นปะป้าอ้อยหักมันนะเห็นกิ่งมันไหม หักมาจากแม่มันแม่มันต้นนี้แหละเนี่ย นี่คือต้นแม่มัน นี่สงสัยจะออกดอกเนี่ยพอเพื่อนๆได้อย่างนี้อันนี้จะฟังจะใครจะไปแยกก็ได้แต่เดี๋ยวป้าอ้อยจะฟังคู่แหละนี่ใครจะได้ศิลาหุ้มทองนาซี่ทองแดงนี้ไปก็ได้ไป ใครจะได้ต้นนี้ก็คือแยกออกมาต้นเดียวเห็นปะเดี๋ยวพอลูกเกิดมานี่แล้วก็มีหัวแบบนี้หมายแยกนอนี้เนาะหัว เนี่ยเห็นปะหัวแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นี่ก็ใส่ไปใส่อันนี้ใส่กระถาง4 นิ้วก็ได้5 นิ้วก็ได้นี่ก็ใส่5 นิ้ว6 นิ้วค่ายตามราคาค่ายตามไอ้นั้นไอ้นี้จะไปใส่4 นิ้วให้เขาใหญ่ก้อนแล้วก็จะแยกเป็น5 นิ้ว6 นิ้วก็ได้นี่คือวิธีการแยกนอกอันนี้ป้าอ้อยจะใส่8 นิ้วอย่างเดิม รอนี่ข้าวด่างเห็นปะนาเทป ข้าวด่างเข้าไอ้นี้มันช่วยเราก็รอพอมีลูกก็มาแยกเอาแบบนี้ไม่ต้องไป ไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่าไม่มีที่ไว้ <laughs> อยากผ่าพอผ่าแล้วก็สนุก ตอนนี้อยากผ่าซ่องฟังโค้งมากเลยเพราะซ่องฟังโค้งไม่มีนอไม่มีลูกแต่ศิลานี่มีเยอะนี่เห็นปะเนี่ยเราก็แยกเอาแบบนี้ <coughs> อันนี้คือต้นที่หนึ่งทำไว้แบบนี้เดี๋ยวเสร็จคลิปค่อยปลูกปกติไม่ต้องให้ดู อันนี้แววมายุราเนี่ยเขามีเยอะแบบนี้เราก็ เราไม่รู้เราเอามาเป็นหัวหรือเขาฟังรวมกันเราแยกมันออกมาโอ้โหแต่อันนี้มันดินจะเหนียวอุ้ย มันเปียกฝนไงไอ้ศิลาเนี่ยมันอยู่ในล้ม เนี่ยแยกมันออกมา ถ้ามันคนละหัวเราก็แยกมันสิอุ้ย เสียงน้ำปลื้ดนี่คนละหัวนี่ ได้ละหนึ่งหน่ออันนี้เราก็ไปใส่กระถาง4 นิ้ว เนี่ยแยกง่ายๆรากขาดมันก็จะได้ไอ้นี่ไงพี่ป้านาอามันก็กลัวตายอะ มันก็จะได้สร้างรากใหม่นี่เห็นปะ นี่มีหัวอันนี้ต้นที่สอง เนี่ยอันนี้ใส่กระถาง5 นิ้วได้เลยพอรากเดินสัก10 วัน 10 วันเพื่อนๆก็มาค่ายเพื่อนๆได้เดี๋ยว อันนี้อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะแววมายุรานะจ๊ะมีมณีจันทร์อีก อันนี้แววเนี่ยเห็นปะหัวมันติดกันอย่างเงี้ยบีออกเลยเนี่ยอย่างนี้เลยไม่เป็นอะไรทำมาแล้วทำมาเยอะแล้วด้วย เนี่ย แต่ถ้าเกิดหลางรากอะใบโทรมเลยแหละห้องที่ป้าอ้อยทำนะแต่ถ้าเกิดป้าอ้อยบีบีเอาเงี้ยแต่ให้ดินมันนั้นนะที่ให้ดินมันเละปล่อยให้ดินมันแห้งๆก่อน อย่าเอาไปแช่น้ำเนี่ยแล้วก็ทำแบบนี้แหละจ้ะเนี่ยนี่ก็จะได้เนี่ย3 ต้นและซี่อันนี้เอาไปใส่กระถาง4 นิ้วเนี่ยเห็นป่ะพอโผล่ขึ้นมาค่าย4 นิ้วเปลี่ยนเป็น5 นิ้ว ต้นอวบน้อยก็ไข่ที่ได้ไปก็โชคดีได้มีหัวไปพร้อมเลยมีตั้งแต่เกิดแล้วก็เป็นบอนแยกนอ นี่ก็คือเซตวิธีการแยกนอป้าอ้อยก็จะทำแบบนี้แหละแยกตอนเนี้ยแยกนอเพราะไม่ได้ผ้าชิ้นแล้วผ้าชิ้นมันไม่มีที่ไหวต้องลงดิน <laughs> แต่ก็ยังผ้าไอ้ต้นที่แบบมันไม่มีนอไงเช่นซ่องฟังโค้งเนี่ยจะผ้า ซ่องฟังโค้งเนี่ยมีทั้งเขี้ยวมีทั้งแดงไงนะแดงก็คือปกติเนาะถ้าเขี้ยวมันก็คือแห้งเนาะ แล้วเห็นนะปะ เนี่ยไม่ผ้าแล้วนะบอลเรื่องไม่เอา ป้าอ้อยผ้าซี่ชิ้นได้มาซ่องชิ้นจอมชิ้นหนึ่งกับชิ้นหนึ่ง ไอ้ผ้าไอ้นั่นนะไอ้เรื่องสุริยะอะไรเรื่องสุริยะใช่อะไรนะไม่เอาเลิกผ้า ไอ้ที่นั้นแต่ก็ผ้าไปเยอะผ้าเกาะเกร็ด ผ้าไอ้ที่มันไม่มีนอกไม่มีอะไรนะผ้าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ ก็มีอัตนี้ป้าอ้อยจะมีแม่พันธุ์แหละว่าให้พี่ป้านาอาดูแล้วจะขยับขยับค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยมีเพชรสุวรรณโชติก็มี อะไรก็มีเนี่ยเนาะแล้วป้าอ้อยก็ว่าจะผสมดอกนะ ผสมดอกแล้วก็จะเก็บไว้แบ่งปันเพื่อนๆแหละไม่เพาะหรอก เพาะไม่ขึ้นไม่เป็น มาวิธีการง่ายๆ ใครที่อยากทำแบบ ขยายหน่อขยายแบบหน่อเลยไม่ต้องผ่าก็ทำแบบป้าอ้อยแบบนี้ทำได้นะจ๊ะทำได้ง่ายๆไม่ต้องไปเอาน้ำฉีดน้ำฉีดนึ่งเปลืองน้ำซ่อง ป้าอ้อยว่ามันโสมอ่ะป้าอ้อยทำไม่ว่าศิลาเพชรมันอยู่ข้างในเพื่อนๆไม่เห็นป้าอ้อยให้ยายเอาน้ำฉีดมันเหี่ยวแต่ถ้าเกิดเราตั้งให้มันแห้งแล้วเรามาบี้เอาบี้เอาเอาดินออกให้มันร้อนออกแล้วบี้เอาแต่ต้นเรามาปลูกไม่มีเหี่ยวเลยเพื่อนๆเนี่ยตั้งโดตั้งเด้ดีจัง มาเราจะพูดเยอะ เรามาค่ายข้องกันดีกว่าวันนี้ป้าอ้อยจะมาค่ายบอนซี่ บอนซี่ ในราคา150 บาททุกกระถางนะจ๊ะเมื่อวานนั้น120ไม่เกี่ยวกับวันนี้วันนี้150ทุกกระถาง อันนี้เป็นบอนซี่ยุบแล้วพึ่งโพเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่า อีตอนอยู่ไม่มีใครอยากจะซื้อมันเคี้ยว พอยุบแล้วโพอ้าวนี่พูดเรื่องจริงก็บอกแล้วถ้ามันมีเชื้อยังไงมันก็ด่างเพื่อน อันนี้เจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดินี่ใบช้ำน้ำเห็นปะเดี๋ยวก่อน ป้าอ้อยข้อดึงเลยดึงให้พี่ป้านาอาเห็นบอนที่ส่งเพื่อนๆไปใบอาจจะไม่ครบนะเพราะมันมีใบช้ำน้ำใบอะไรป้าอ้อยจะดึงจะตัดคาดไปเลยนี่ช้ำหนึ่งแต่มีใบซ้วยซ้ำใบก็อันนี้ก็ช้ำแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่นอกตู้เนาะแต่ก็ด่างซ้ำใบเอาเธอจะด่างเรื่องเนาะเจ้าจักรพรรดิต้นนี้150 บาทต้นที่หนึ่ง ทุกอย่างมีหนึ่งต้นนะจ๊ะจะชอบมาห้าท่ามทำ <laughs> ไม่มีอันนี้เขาเรียกอะไรทศกัณฐ์เพื่อนๆเห็นไหมนับหนึ่งนับสองนับสามเพื่อนๆเห็นอะไรนับสี่เพราะว่าเป็นบอลแล้วยุบยุบแล้วโพ่ตรงกลางก็น่าจะเป็นแม่มันอันนี้คือลูกนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงก็สามารถแยกหน่อได้แบบที่ป้าอ้อยทำเมื่อกี้150 บาททศกัณฐ์ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามต้นกับอีกหนึ่งหน่อสี่หน่ออันนี้คือหัวธรรมชาตินะจ๊ะ ทศกัณฐ์นี่ ใครยังไม่มีเอาไป ป้าอ้อยนี้โอ้โหมีหนึ่ง มีสองมีสามมีสี่ทศกัณฐ์ป้าอ้อยมีสี่กระถางตรงนี้ อีตรงชีเมโจได้กินนั้นอีกหนึ่งกระถางแล้วก็ในนี้เนี่ยรุ่นๆเนี่ยกำลังโผล่อีก6-7นะ ห่วงนะที่จริงทศกัณฐ์นะแต่มันก็ยากเอามาค่ายให้พี่ป้านาอา อันนี้ซี่คุณปื้มเพื่อนๆหัวใหญ่ไม่เคยทำอะไรนี่ดูมีนอมีรอดซี่คุณปื้มไม้แยกนอ150 บาท ซี่คุณปื้มก็เป็นบอนเก้าใครยังไม่มีเอาไปสะสม อันนี้อะไรโอ้โหดูยอด <laughs> รอดไม้ใหญ่กว่าเดิม อันนี้เขาเรียกว่าสุนทรภู่ สุนทรภู่เป็นบอนเก่า เคี้ยวๆอื้อๆลื้อๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวก่อนอุ้ย เชือกมันสั้นหมายมันเด้งอะ อย่าพูดก่อนจ้ะ เพราะว่าลอดไหมมันออกมันก็ไปอยู่นอกเชือกไง นี่ให้ดูให้ป่ะลอดไหมใหญ่กว่าเดิม อันนี้เป็นบอนยุบพึ่งโพจ้ะนี่เห็นปะ นี่150 บาทเขาเรียกอะไรน้ำกิ้งอะสุนทรภูครอบใบโหดูผิวยังสวย เป็นบอนใบหน้าครอบใบผิวงิกยังสวยเลยจ้ะ ต่อไปอันนี้นิลนนท์นิลนนท์นี่เป็นบอนไอ้นี่อยู่เนาะนี่ป้าอ้อยผ้าแล้วเลี้ยงมากับมือนี่แหละเมื่อจะได้มาซี่ต้นมั้งนิลนนท์นิลนนท์นี่นะจ๊ะมันจะเป็นเทาๆพอแก้แล้วมันก็จะเป็นสีชมพูเทาๆอย่างนี้นะจ๊ะนี่ก็150 บาทบอนเก้าเด้อ ค่ายตามข้องยักษ์ข้องหงายห้ายักษ์อันนี้ใกล้สุพรรณ เมื่อวานค่ายใกล้สุพรรณวันนี้ก็ใกล้สุพรรณพร้อมดอกอ่ะอันนี้ยุบพึ่งโพเป็นบอนมีหัวบอนแก้แล้วนี่ ฟันหัวไงแล้วมันโพ่ก็เอามาค่ายแหละมันโพ่ไม่โพ่ป้ามันเอาดอกมาด้วยจ้ะอ้าวใครยากจะเอาไปไก่สุพรรณ150 บาทนี่ไก่สุพรรณนะจ๊ะ ไม่ใช่คนสุพรรณก็เลี้ยงได้ อันนี้หนุมานขัดสมาธิอันนี้ก็บอนยุบพึ่งโพ ไม่ใช่อมเนาะ อมหรือขัดวะ อมมั้งอันเนี้ยไม่มั่นใจมีหู้ใต้ใบ เนี่ยแต่มีการเดียวแต่บอนอยู่พึ่งโพนะก็150 บาทนะจ๊ะแต่กัดซี่มาแบบนี้แล้วเนาะนี่150 บาท แต่ไม่รู้ว่าอมหรือขัดนะขอโทษที เอามากินกูทำไมไส้พอนี่ไส้ไม่พอวะเอามาใส่ถาดนี่ ต่อไป โวเคโด เพื่อนๆเห็นป่ะใบใหญ่ข้างซี่เรื่องนั้นนั่นนะแม่เนี่ยแยกมาแล้วดูหน้าเทปขนาดนี้วันนั้นแยกใบใหญ่ไปคุณป้า F ไปแล้วใครจะ F ต่อนี่ให้ดูหน้าสวยแบบนี้เลยโวเคโน150 บาทจ้ะนี่ ต่อไปยักษ์อัศมูขี้นี่ ตอนนั้นเคี้ยวๆใบเล็กๆไม่มีใครซื้อนี่ป้าอ้อยเลี้ยงเกิดใบไหม้มาหมดยุบแล้วมันโผล่ไหม้หมดเลยแล้วมันผ่านลูกมาด้วยอ่ะ เนี่ยว่าจะเปลี่ยนกระถางเขานะ พอป้าอ้อยยังไม่มีกระถางใหญ่เลยยักษ์อัศมูขี้พอดีมันยิบได้ให้มันสวยไงเนี่ยมันเริ่มป้ายแบบนี้แล้วก็เลยเอามาอ้าวไม่ได้โกหก เพื่อนๆพี่ป้านาอาก็ดูอันเนี้ยอันนี้คือโคนนะแล้วลูกก็อยู่นี้ลูกอยู่นี้ลูกอยู่นี้ซ้ำต้นก็นึกเอาว่าหัวขนาดไหน พอป้าอ้อยเตรียมจะใส่กระถาง8 นิ้วถ้า8 นิ้ว150ไม่ได้นะจ๊ะต้อง250ขึ้นแล้วเนาะ300แหละป้าอ้อยค่าย300แหละ เนาะเลี้ยงให้กอกอยักษ์อัศมูขี้ใครยังไม่มีเอาไปสะสม อีนี้อะไรไม่รู้ <laughs> อะไรวะ อันเนี้ยไม่รู้ชื่อ นี่มีรอดด้วยไม่รู้ชื่อบอกลูกหมายกันแล้วกันเลือกไอ้ลูกหมายที่มีหู้ใต้ใบที่มันกัดซี่สวยๆลูกหมายก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้ไม่รู้ชื่อเฮ้อ150 บาทก็ให้เขียนบอกว่าไม่รู้ชื่อเด้อ ไม่รู้ชื่อจริงๆอะไรวะ ใบเหมือนยักษ์ อันนี้ เรื่อง เหลืองศึกษาศาสตร์เหลืองเหลืองอย่างเนี้ยใบช้ำน้ำนิดหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าเนาะแล้วบอนเหลือง ทรงฟอร์มบอนจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมันฟอร์มเตี้ยเด้อแต่คือจริงๆแล้วเข้าเป็นสายตั้งแม่แล้วนะจ๊ะ150 บาทเรื่องศึกษาศาสตร์มีรอดไม้แทงแล้วใบดกนะใบไม่ร่วงไม่ไอ้นี้เลยนะจ๊ะอยู่หนาแต่เนี่ยขอบใบอาจจะช้ำน้ำนิดหน่อยพอป้าอ้อยเลี้ยงนอกตู้เข้าใจเนาะพอฝนตกทุกวันเลย เลยเอามาให้ดู อันนี้ไม่ต้องพูดถึง อันนี้คือนกหัสดายุจ้ะนกหัสดายุป้าอ้อยมีนกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะป้าอ้อยมาฟื้นเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดู นี่ เนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอก ตอนแรกอะเพราะว่าป้าอ้อยเคยซื้อมามันนกอะไรไม่รู้ตอนแรกป้าอ้อยนึกว่านกกาละเวกมันไม่ใช่หรอกนะที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันอย่างเงี้ย ไม่รู้นกอะไรมันเนี่ยมันจะใบข้อใบผิวเล็กๆแล้วมียุซี่กระทั่งนี่แหละมันนกอะไรก็ไม่รู้ นกตะจุกนกหัวจุกป่ะมีไหม นึกไม่ออกอะแต่เนี้ยมันเป็นนกนี่แหละนะนกอะไรป้าอ้อยไม่รู้อะได้มาแต่ไม่ใช่นกกาละเวกป้าอ้อยเขียนว่านกกาละเวกขอโทษนะเคยทำคลิปไป แต่ป้าอ้อยนี่แหละนกอะไรไม่รู้แต่สักอย่างเป็นนกโบราณเนี่ยให้เพื่อนๆดูเอาตั้งวันนี้ก่อนเดี๋ยวค่ายหรือไม่ค่ายค่อยว่ากันเอานกก่อนนกหัสดายุ150 บาทจ้ะนี่ นกหัสดายุนี่ฟอร์มก่อนนะพี่ป้านะอ่ะนับหนึ่งมีซ่องต้นซ่องต้นนะจ๊ะ150 บาท นกหัสดายุ ต้นที่สอง มณีจันทร์ โอ้มณีจันทร์นี่มีสามต้นเลยฟอร์มกอ มณีจันทร์นี่เป็นบอนด่างบอนป้ายสายใหญ่มาแย่งนอกนะจ๊ะมีสามต้นนี่ในหนึ่งกอ แม่เข้าอยู่ไหนวะ นี่ไงแม่เข้าเนี่ยเป็นบอนด่างนะจ๊ะมณีจันทร์นี่ด่างข้าวชมพูแบบนี้ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ อันนี้มีสามต้นเลยเป็นไม้แยกนอกมีหัวนะจ๊ะหัวใหญ่มณีจันทร์150 บาท ต่อไปเพชรเจ็ดสี นี่เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ของป้าอ้อยนี่เดี๋ยวก่อน ผูกก่อน เลี้ยงตั้งแต่ใบข้าวๆจนออกมาเคี้ยว อ้าว นี่ออกมาเรื่องแล้ว เลี้ยงใบไม้ให้ได้ครบหมดแล้วนะจ๊ะทิ้งใบเก่าไปหมดแล้ว เพชรเจ็ดซี่150 บาทจ้ะนี่เห็นไหมแบบนี้เลยนะจ๊ะเพชรเจ็ดซี่ อันนี้ด่างน้อยอันนี้ด่างน้อยอันนี้ด่างเยอะน้อยใบไม้ อีใบที่โรยไปก็ด่างเยอะจ้ะ อันนี้ หลวงตาเมือง นี่หลวงตาเมือง 150 บาท ฟอร์มกอนะจ๊ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสามนั่นแหละ หลวงตาเมือง 150 บาท นี่ 150 บาท ฟอร์มกอ มีสองต้นหรือสามต้นนี่แหละ เป็นไม้แยกหน่อ ต้นนี้สุขีปะ ใช่จริงๆ ด้วย สุขีปจัดทับเพื่อนๆ เป็นไม้แยกหน่อ แยกหน่อนะจ๊ะ นี่มีหลอด สุขีปจัดทับ ใครยังไม่มีเอาไปสะสมนะจ๊ะ สุขีปจัดทับ ป้าอ้อยไม่ค่อยมีนะ เหลืออีกหนึ่งต้นเท่านั้น หมด มีต้นใหญ่เก็บไว้จ้ะ อันเนี้ยขัดสมาธิแน่นอน แต่เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นอม ขัดสมาธิเนี่ย มันจะต้องเคี้ยวๆ อื้อๆ ลื้อๆ อย่างนี้แหละ <laughs> พอแก่มันถึงจะสวย ขัดสมาธิกอ 150 บาท นี่คือขัดสมาธินะจ๊ะ แล้วก็นก ขายนะ นกโบราณเนี่ย ป้าอ้อยไม่รู้นะว่าไอ้นกตะจุก นกหัวจุก หรือนกอะไร แต่นกแน่นอนแหละ ป้าอ้อยซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ เท่าถั่วงอก 180 บาท เลี้ยงมา 2 ปีได้หัวเท่าลูกเชอรี่ ป้าอ้อยผ่ามา ได้มาทั้งหมดสี่ต้น ป้าอ้อยจะเก็บไว้ทำแม่ต้น จอมก็ไม่เห็นนะ จอมก็ไม่มี แล้วจะแบบแบ่งขายสามต้นเนี่ย แล้วมันมีป้ายน้อยๆ อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ามาใบใหญ่แค่ไหน ใหญ่เท่านี้แหละจ้ะ เลี้ยงแก่สุดก็ใหญ่เท่าเนี่ย มันมีเท่านี้จริงๆ เนี่ย ใบมันเท่านี้แหละ ไม่ใหญ่กว่านี้ <laughs> ให้ดูมือป้าอ้อย เนี่ยเลี้ยงมาใบมันก็เท่าเนี่ย มันป้าอ้อยเลี้ยงมาแล้ว เออ นั่นแหละ ได้สี่ต้น เลี้ยงมา 2 ปีแล้ว ผ่ามา นี่คือผ่าป้าอ้อยขอ 150 เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยว่านกตาจุก นกหัวจุกอะไรสักอย่าง มันมีอยู่เนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่นกการะเวก วันนั้นเขียนผิดจำไม่ได้ไง เอาละจ๊ะ สุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนสี เรื่องราวของการ ไก่แข่งเลย นี่ แยกหน่อบอนสี เพื่อนๆ ใครที่อยากแบบว่ามีบอนสีสวยๆ แล้วสายพันธุ์ไม่เกเรไม่อะไร ให้มันเหมือนแม่ เราก็แยกออกมาจากหน่อแม่เลย ไม่ต้องแผง ไม่ต้องผ่า ไม่ต้องอะไรเนี่ย เราก็แยกจากแม่แล้วก็มาปลูกได้เลยนะจ๊ะ เราก็จะได้บอนสีตรงตามสเปค <laughs> ตรงตามสเปค ตรงตามสายพันธุ์ของเขา ไม่มีแผงเนาะเพื่อนๆ เออ นี่คือข้อดี อันนี้แววมายุรานะจ๊ะเพื่อนๆ อันที่จริงอะเขาเพิ่งโผล่นะ เนี่ยบอนเขาอยู่เขาเพิ่งโผล่ ป้าอ้อยก็เอามาอันนี้ เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาปลูก เอาปลูกแบ่งปันเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ เอาละจ้า วันนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามา ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ คิดอะไรสมปรารถนา ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า